สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับพยากรณ์อากาศประจำวันเช่นเคยนะฮะ อ่า เรามาดูดีกว่านะครับว่า วันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่ สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ ปั๊บ ฝนตกธรรมดานั่นเองนะครับ ตอนช่วง แปดโมง ยี่สิบสาม ถึง สิบโมง ยี่สิบสาม นะครับ อ่า มัน มันธรรมดาไป <laughs> ปล่อยมานะฮะ เอาเรามาดูกิจกรรมดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวขอเลื่อนตรงนี้หน่อยนะ กิจกรรมของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ อาจะเป็น login และได้ของรางวัลนะครับ แล้วก็เปิดสุ่มกาชาปองรับชิปนะครับ ของพาเกียนั่นเอง แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ จะได้เซอร์บี ถ้าเปิดไข่สุ่มกาชาปองนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปิดกี่ครั้งนะครับ อาจจะ ห้า หรือ หก แล้วแต่ทางเพจเขาจัดมานะครับ เขาว่าเพิ่มโอกาสที่ได้รับรางวัลใหญ่ในการสุ่ม สิบ ครั้งนะครับ อันนี้ไม่ไม่รู้จริงแท้แน่นอนขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆได้อะไรมาก็เอามาโชว์กันบ้างนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมเติมเงินสะสมใช้เพชรถุงของรางวัลนะครับ แล้วก็หมุนวงล้อมันธรรมดาไปนะครับกับการรีวิวสภาพอากาศและก็กิจกรรม อันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวให้ด้วยดีกว่านะครับ ตัวนั้นก็คือมันไม่ได้ชื่อทอร์นาโดใช่ไหม เทอร์เนลอสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ เทอร์เนลอสยักษ์เขียวที่มีความไว เยอะที่สุดในเกมนั่นเอง เป็นสายสเปคนะครับ ว้าสุดยอดนะฮะ passive ตั้งรับนะครับ skill ตั้งรับจะเพิ่ม speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตัว skill เป็นความเสียหายแบบกลุ่มนะฮะ อันนี้ dark อะไรสักอย่างแล้วกัน เป็น skill ธาตุความมืดนะครับ อันนี้มีโอกาสติดสับสนหมู่นะครับ เรียกได้ว่าโคตรโหดเลยทีเดียว อืม อันนี้มันคล้ายๆปล่อยลมของกีฬานะครับ แต่จะเพิ่ม speed ให้เพื่อนทั้งทีมเลยนะฮะ และเพิ่ม damage ด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่แข็งแกร่งแล้วก็น่าใช้มาก ตัวของเขานะครับจะมีอยู่แค่ธาตุเดียวก็คือธาตุบินนั่นเอง เรียกได้ว่าถ้า patch up ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ต้องหามาไว้ในครอบครองนะครับ ตัวนี้ได้จากการเปิดไข่สุ่มกาชาปองเท่านั้นนะครับ พูดถึงคุณสมบัตินะครับ ใช้เป็น speed up ตัวลิงก์คงไม่ต้องพูดถึงเนาะ เดี๋ยวรอให้เข้ามาก่อนแล้วค่อยมารีวิว เยอะกว่านี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะฮะ ถ้าใครได้ดูก็โชคดีไปนะครับ ถ้าใครกดข้ามก็จบนะฮะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะ See you again นะครับ